เรื่องราวของนางในวรรณคดีที่ขึ้นชื่อว่าคาวโลกีที่สุด นามว่ากากี เป็นพระมเหสีของท้าวบรมพรหมทัตแห่งกรุงพาราณสี นางมีรูปกายงดงามราวกับนางฟ้า มีกลิ่นกายที่หอมเหมือนกลิ่นทิพย์มณฑาทอง หากชายใดได้แตะต้องสัมผัสนาง กลิ่นกายของนางก็จะติดตัวไปถึงเจ็ดวัน ท้าวบรมพรหมทัตทรงโปรดการเล่นสกาเป็นชีวิตจิตใจ มีวันหนึ่งท่านท้าวทรงเล่นสกาเพลินจนเลยเวลาที่จะไปหานาง นางจึงถามสาเหตุจากเหล่านางข้าหลวง ก็ได้คำตอบว่า ท่านท้าวเล่นสกาเพลินอยู่กับมานพรูปงาม เหล่านางข้าหลวงยังกล่าวชมโฉมของมานพอีกว่างามยิ่งกว่าชายใดในพิภพ พอกากีได้ฟังก็นึกอยากเห็น จึงมายืนหลบริมบานประตูลอบแอบดู และทันทีที่นางและมานพได้สบตากันก็เกิดความพิศวาสขึ้นในใจ แท้จริงแล้วมานพหนุ่มรูปงามนั้นก็คือพญาครุฑเวรตาย แปลงกายมา หลังจากเลิกเล่นสกาพญาครุฑก็กลับคืนร่างที่แท้จริง สำแดงฤทธิ์กางปีกบังดวงอาทิตย์ พร้อมกับทำให้เกิดพายุสร้างความโกลาหลไปทั่ว เมื่อได้โอกาสก็ทะยานเข้าหน้าต่างห้องบรรทมของกากี เวลานั้นกากีนอนหลับตานิ่งอยู่ พญาครุฑก็เข้าไปเกี้ยวพาบอกว่าตนคือมานพที่ได้สบตากับนาง อยากจะพานางไปอยู่ด้วยกัน กากีตกใจจึงเพียงตอบไปด้วยมารยาหญิง แต่มิได้ร้องขอความช่วยเหลือ พญาครุฑเห็นนางไม่ได้โวยวาย ก็ทึกทักเอาเองว่ากากีมีใจกับตน จึงอุ้มเอานางบินกลับไปยังวิมานฉิมพลี และกากีก็ได้ตกเป็นชายาของพญาครุฑ ท้าวบรมพรหมทัตเมื่อได้รู้ว่ากากีถูกพญาครุฑลักพาตัวไปก็ให้เสียใจยิ่งนัก คนทันนาถกุเวนซึ่งเป็นพี่เลี้ยงคนสนิทของท่านท้าว ได้อาสาจะไปนำกากีกลับคืนมาให้ และทูลว่าสงสัยมานพที่มาเล่นสกาด้วยพระองค์จะเป็นคนลักพานางไป ปกติแล้วพญาครุฑจะมาเล่นสกาด้วยท้าวบรมพรหมทัตในทุกเจ็ดวัน เมื่อถึงเวลาพญาครุฑก็ทำทีมาเล่นสกาตามปกติ นาฏกุเวนซึ่งคอยจับตาดูอยู่แล้ว เมื่อเห็นพญาครุฑคืนร่างก็รีบแปลงกายเป็นไรแทรกไปกับขนพญาครุฑติดตามไปยังวิมานฉิมพลี วิมานฉิมพลีนี้อยู่บนยอดต้นงิ้ว เมื่อมาถึงพญาครุฑก็แปลงกายเป็นมานพรูปงามสมสู่อยู่ด้วยกากี ส่วนนาฏกุเวนก็รีบผลักขนพญาครุฑและซ่อนตัวจึงได้รู้เห็นเหตุการณ์ณวิมานฉิมพลีทุกประการ เมื่อรุ่งเช้าพญาครุฑออกไปหาอาหารยังป่าหิมพานต์ นาฏกุเวนก็ปรากฏกาย กากีเมื่อเห็นนาฏกุเวนก็ให้เกิดความรู้สึกละอาย เวลานั้นนาฏกุเวนก็ประเหลาเล้าโลมด้วยคำหวาน นางก็ตกเป็นของนาฏกุเวนอีกผู้หนึ่ง เวลาผ่านไปจนครบเจ็ดวันพญาครุฑก็แปลงกายไปเล่นสกาตามปกติ นาฏกุเวนเองก็กลับมายังเมืองพาราณสีด้วย หลังจากพญาครุฑกลับไปแล้ว นาฏกุเวนก็ทูลท้าวบรมพรหมทัตว่ากากีมีใจหลงรักพญาครุฑคงไม่ต้องการกลับมายังพาราณสีอีก ทั้งยังทูลต่อว่าเพื่อรักษาชีวิตกลับมากราบทูลเรื่องราว ตนจำใจต้องยุ่งเกี่ยวกับกากี ทั้งจะได้ใช้อุบายนี้ทำให้พญาครุฑส่งนางคืนกลับมา พอท้าวบรมพรหมทัตได้ฟังก็พิโรธหมดสิ้นเสน่หาในตัวนาง ในใจนั้นต้องการเอาตัวนางกลับมาลงโทษ เมื่อถึงเวลาที่พญาครุฑมาเล่นสกา นาฏกุเวรก็จงใจบรรเลงพิณ แล้วขับกลอนมีใจความว่าแม้จะจากนางกากีมาเจ็ดวันแล้ว ก็ยังได้กลิ่นเหมือนกับกลิ่นกายนางเมื่อครั้งร่วมภิรมย์กันยังวิมานฉิมพลี หรือว่าจะมีใครสัมผัสกายนางมาจึงมีกลิ่นติดมาด้วยเช่นนี้ พญาครุฑได้ฟังก็โกรธอยู่ในใจ แต่ก็ข่มใจถามกลับไปด้วยสงสัยว่าวิมานฉิมพลีนี้เต็มไปด้วยอันตรายใช่ว่าใครจะไปถึงได้ง่ายๆ นาฏกุเวรก็ว่าได้แปลงกายเป็นไรแทรกไปกับขนพญาครุฑจึงได้ไปเป็นชู้ด้วยกากี ยามราตรีพญาครุฑสมสู่กับนาง แต่ยามทิวาที่พญาครุฑไม่อยู่ตนก็ลอบเป็นชู้ พญาครุฑโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ รีบบินกลับไปยังวิมานฉิมพลี และก็นำตัวกากีกลับมาวางทิ้งไว้ที่หน้าพระลานเมืองพาราณสีในคืนนั้นเอง พอรุ่งเช้าท้าวบรมพรหมทัตออกมาเห็นกากีก็สั่งให้จับนางไปลอยแพ โดยไม่ฟังคำวิงวอนใดๆของนาง แพน้อยของกากีลอยไปพบเข้ากับสำเภาค้าขาย นายสำเภาได้ช่วยเหลือนางและด้วยรูปโฉมงดงามของนางจึงได้รับนางเป็นภรรยา แต่ภายในใจของนายสำเภานั้นก็ดูหมิ่นนาง วันหนึ่งนายสำเภาพากากีไปบวงสรวงเทพารักษ์ที่เชิงผา โจรได้มาพบเข้าจึงชิงเอาตัวกากีไป เพราะหลงใหลในความงามของนาง พวกโจรต่างก็อยากจะครอบครองกากีจนฆ่าฟันกัน กากีฉวยโอกาสหนีออกมาจนได้ไปพบกับท้าวทศวงศ์กษัตริย์แห่งเมืองอภัยสาลีซึ่งออกประพาสป่า เมื่อถูกถามถึงความเป็นมากากีจึงได้โกหกไปว่า นางนั้นเกิดจากดอกบัว พระฤาษีนำนางมาเลี้ยงดู เมื่อพระฤาษีสิ้นชีวิต นางจึงต้องเร่ร่อนเพียงลำพังด้วยยังไม่มีคู่ครอง คำทูลของกากีทำให้ท้าวทศวงศ์ทรงดีพระทัยยิ่ง ด้วยพระองค์ตกผู้ม่าย จึงแต่งตั้งนางเป็นพระมเหสีในทันที กล่าวถึงท้าวบรมพรหมทัตเมื่อสั่งลอยแพกากีได้ไม่นานก็สิ้นพระชนม์ นาฏกุเวรได้ขึ้นครองเมืองพาราณสีแทน เมื่อได้ข่าวว่ากากียังไม่ตาย และได้เป็นพระมเหสีของท้าวทศวงศ์ก็ส่งสารอ้างสิทธิ์ขอตัวกากีคืน ท้าวทศวงศ์ปฏิเสธไม่คืนกากีให้ นาฏกุเวรก็ยกทัพมาทำศึกและได้ชัยชนะ ทั้งยังสังหารท้าวทศวงศ์และรับเอาตัวกากีกลับไปครองยังเมืองพาราณสี